กิจกรรมนะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะวันนี้ที่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้าตรู่นะคะรวมไปถึงการร่วมกันลงนามถวายพระพรค่ะ โดยวันนี้ที่บริเวณสี่แยกพระพุทธศรีสงขลานครินทร์ในจังหวัดสงขลาค่ะนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางกัญจนาเกลี้ยงเกลาประธานแม่บ้านมหาดไทยนำส่วนราชการค่ะและก็พี่น้องประชาชนนะคะร่วมกันทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สำหรับพิธีพระพุทธมนต์และก็พิธีทำบุญตักบาตรและกระทำพิธีสงฆ์ภายในประรำพิธีหน้าศาลาพระพุทธศรีสงขลานครินทร์ค่ะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกานะคะได้มีการจัดกิจกรรมที่หอประชุมจังหวัดสงขลาค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล โดยได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคลในสมุดลงนามถวายพระพรตามลำดับโดยพิธีในวันนี้นะคะก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะกิจกรรมนะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะวันนี้ที่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้าตรู่นะคะรวมไปถึงการร่วมกันลงนามถวายพระพรค่ะ โดยวันนี้ที่บริเวณสี่แยกพระพุทธศรีสงขลานครินทร์ในจังหวัดสงขลาค่ะนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางกัญจนาเกลี้ยงเกลาประธานแม่บ้านมหาดไทยนำส่วนราชการค่ะและก็พี่น้องประชาชนนะคะร่วมกันทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สำหรับพิธีพระพุทธมนต์และก็พิธีทำบุญตักบาตรและกระทำพิธีสงฆ์ภายในประรำพิธีหน้าศาลาพระพุทธศรีสงขลานครินทร์ค่ะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกานะคะได้มีการจัดกิจกรรมที่หอประชุมจังหวัดสงขลาค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล โดยได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคลในสมุดลงนามถวายพระพรตามลำดับโดยพิธีในวันนี้นะคะก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ